สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาต้มแซ่บกระดูกหมูกันนะคะ ทำเผื่อ เอฟ ซี ด้วย ต้มเดี๋ยวค่อยปรุง แต่ตอนนี้ใส่ตะไคร้ใส่มะเขือเทศ ใส่พริกลงไปก่อน ใบมะกรูด เดี๋ยวค่อยมาปรุงทีหลังนะคะ มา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 ทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี
ตกนะตกนะ
อะไร ลงไปไปกินนู่นก็ได้ นอนแล้วกาว
น่าอร่อยมากเลยนะคะ ก็มีหอยแมงภู่แกะเสร็จแล้วก็เอาไว้ผัดกะเพรานะคะ เอฟ ซี ค่ะ แวะมาทานด้วยกันนะคะ ผัดกะเพรา หอยแมงภู่ นี่แหละสามโล สามโลได้แค่นี้อ่ะ สามโลร้อย ได้เท่านี้ก็พอละ แต่เยอะนะไม่ใช่น้อย มันเยอะเพราะเปลือก เปลือกหอย จะ มาจบอยู่ที่ต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ เดี๋ยวสักพักแล้วค่อยมาปรุง บีบมะนาวลง ใส่มะนาว ใส่ต้นหอม ใส่พริกป่น แซ่บเลยแบบนี้ ถ่ายนานเดี๋ยวไอร้อนขึ้นมาโทรศัพท์ เดี๋ยวโทรศัพท์ดับ ค่ะ เดือดแล้ว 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 ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ